สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับ Yody อีกแล้วนะจ๊ะ แต่วันนี้เราเปิดตัวนอกสถานที่จ้า กลัวทุกคนจะเบื่อนะ วันนี้พอดีออกมาเดินเล่นจ้ะ อากาศดีก็เลยมาเปิดตัวข้างนอกจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปเล่าให้ฟังที่ห้องเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้นะจ๊ะนี่พาทุกคนมาชมวิวลูเบก อันนี้เรามาเดินเล่นนะทุกคน อากาศตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะ แต่ว่าหน้าร้อนปีนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนมากๆ เกือบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆต้องเป็นหน้าร้อนแต่ว่าฝนตกแทบทุกวันนะ วันนี้อยู่ดีๆอากาศก็ดี แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศก็แย่อีก เรามีโอกาสเราก็ต้องออกมาข้างนอกนะ ไม่งั้นมันอยู่บ้านมันมันกดดันมันแบบว่าทำงานกลับมาปวดหัวนอนทำงานกลับมาปวดหัวนอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะงานมันต้องใช้สมองใช้ภาษาเยอะอะไรเงี้ยเราต้องสื่อสารเยอะ ดังนั้นก็ต้องออกมาสูดอากาศจ้า โอเค วันนี้นะจ๊ะเราจะมาเสนอทุกคนเรื่องเกี่ยวกับว่าวิถีชีวิตการทำงานของพยาบาลที่เยอรมันนะ เวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกเนี่ยเป็นอย่างไรเรามาแชร์ประสบการณ์ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า
และก็กลับมาที่มุมเดิมจ้า ตอนนี้กลับมาถึงเมื่ออาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมรีวิวแล้วจ้า เรามาเริ่มที่เวรเช้าก่อนเลยแล้วกันนะ หลังจากที่เราเนี่ยรับส่งเวรเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาจัดยาจ้ะทุกคน เพราะว่าเรารับส่งเวรเสร็จก็จะประมาณหกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงยาเนี่ยจะเริ่มแจกตอนแปดโมงใช่ไหม ทีเนี้ยว่าคนไข้ใน ไอ ซี ยู นะ เราจะไม่มียาสำเร็จมาเหมือนจากตึกธรรมดาที่จะมียามาจากห้องยานะ เราเนี่ยจะมีตู้ยาตั้งแต่ A ถึง Z นะ แล้วก็จะมียาเม็ดทุกตัวเรียงไว้หมด แล้วก็จะมีตู้ยาฉีด แล้วก็ตู้ยาฆ่าเชื้อ คือทุกอย่างจะอยู่ที่ตึกหมดเลย ยาทุกตัวนะ พยาบาล ไอ ซี ยู เนี่ยคือเวลาหมอสั่งยาตัวไหนยาเร่งด่วนยาสแตทไม่ต้องรอเบิกจากห้องยาสามารถหยิบแล้วก็ฉีดหยิบแล้วก็ฉีดได้เลยทันทีจ้ะ ทีนี้เราก็จะจัดยาเสร็จ เราก็จะไปดูคนไข้เราก็จะประเมินคนไข้เบื้องต้น สวัสดีคนไข้ทักทายแนะนำตัวแบบ Ich bin Herr ปันโตอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลคุณวันนี้วันนี้นะถ้าคนไข้แบบว่าสื่อสารได้นะแต่ถ้าคนไข้แบบว่าเออใส่ท่ออยู่สื่อสารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องพูดต้องแนะนำนะแบบว่าก็คือเป็นเป็นกฎนั่นแหละเป็นเป็นปกติรูทีนที่แบบพยาบาลต้องทำอะไรเงี้ยหลังจากแนะนำคนไข้เสร็จแล้วก็เริ่ม แล้วแต่เราจะวางแผนเลยว่าเราจะทำอะไรก่อนนะก่อนและหลังแต่ว่าหน้าที่ของเวรเช้าเนี่ยก็คือว่าจะต้องอาบน้ำคนไข้ที่เยอรมันเนี่ยอาบน้ำวันเอ่อเวรอาบน้ำหนึ่งครั้งต่อวันนะทุกคนก็คืออย่างที่ไทยตอนที่เราทำงานที่ตึกเราเนี่ยจะอาบสองครั้งต่อวันจะเป็นหน้าที่ของเวรดึกอาบตอนตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยคนไข้หนาวๆก็อาบค่ะแล้วก็อีกรอบนึงจะเป็นหน้าที่ของเวรบ่ายรับเวรเสร็จก็จะอาบแต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยใน ไอ ซี ยู เนี่ยอาบน้ำคนไข้เนี่ยหนึ่งครั้งต่อวันนะทุกคนแล้วก็อาบน้ำที่นี่นะก็คือเราอะคิดถึงตอนอาบน้ำที่ไทยมากเราอะชอบแบบว่าคนไข้อะมันคือที่ไทยอากาศมันอาจจะร้อนนี่แหละถึงจะอยู่ใน ไอ ซี ยู มันก็ไม่ได้หนาวข้างนอกอะไรมันก็จะเหมือนอบอบอ้าวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะอาบน้ำลงน้ำเต็มที่ลงสบู่ตอนจบนี่คือต้องแปะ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 แป้งที่หน้าถ้าหน้าไม่ขาวนี่คือถือว่าไม่สะอาดนะสมัยแรกๆนะหลังๆมันก็เริ่มมีวิจัยแแป้งมันจะเป็นฝุ่นทำให้เป็นปอดเป็นอะไรก็คือก็แล้วแต่แต่ว่าของสำหรับเราเนี่ยคือถ้าหน้าขาวเนี่ยคือถือว่าสะอาดถือว่าโอเคคนนี้คนไข้ผ่านแต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยต่างกันเวลาอาบน้ำคนไข้เนี่ยนะตอนเหมือนตอนสอบใบประกอบวิชาชีพของเยอรมันเนี่ยต้องถามคนไข้ด้วยว่าน้ำเนี่ยต้องใส่สบู่ไหม สบู่เออจะเอาน้ำร้อนหรือจะเอาน้ำอุ่นใส่สบู่หรือไม่ใส่แล้วก็ตอนจบเนี่ยจะทาครีมหรือไม่ทาครีมอะไรเงี้ยคือคนไข้มีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่าง แต่ว่าอยู่ใน ไอ ซี ยู ใช่ไหมถ้าสมมติคนไข้พูดไม่ได้เนี่ยก็คือก็อาบน้ำเช็ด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 เพราะว่าอากาศมันก็หนาวด้วยส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือว่ามันแบบว่ามันไม่ได้เหมือนไทยที่อาบแบบน้ำชุ่มอะก็คือแค่เช็ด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 แห้งๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเช็ดครบทุกซอกทุกส่วนก็จะเน้นที่มือกับเท้าอะไรเงี้ยมือเนี่ยก็ต้องแช่อ่างประมาณห้านาทีขัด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 ตอนแล้วก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำเสร็จเอากระมังใหม่มาแล้วก็มาแช่เท้าแล้วก็ขัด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 ซอกทรงซอกเท้านี่ต้องเช็ดให้แห้งเดี๋ยวมันจะขึ้นราได้อะไรประมาณนี้เขาก็จะเน้นการดูแลร่างกายประมาณนึงซึ่งประมาณนี้แหละใช่ไหมทีเนี้ยพอเราหน้าที่มันใช้อย่างที่บอกคือต้องมีอาบน้ำคนไข้แล้วก็มีทำแผลแผลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่มีอยู่ที่คนไข้เนี่ยเราจะทำในหน้าที่เวรเช้าเพราะว่าถ้าแผลมีปัญหาเนี่ยก็จะได้รายงานหมอใหญ่ที่เขาจะมามามาตรวจหมอคนเหมือนเหมือนเหมือนหมอประจำแผนกสมมุติว่าคนไข้คนนี้ผ่าหัวใจแล้วก็จะมีหมอใหญ่เนี่ยที่เป็นหน้าที่ผ่าหัวใจเนี่ยเขาก็จะมาเอ่อมา มาราวคนไข้มาดูคนไข้ตอนเช้าทุกวันนะประมาณแปดโมงเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรายงานตอนเช้าเราก็จะสามารถทำแผลแล้วก็รายงานได้ว่าแผลไม่ดีหรือว่าเปิดแผลเขาดูได้เลยว่าเออแผลแบบนี้ต้องทำยังไงต่อต้องเข้าห้องผ่าตัดไหมหรือว่าต้องดูแลยังไงต่อเขาก็จะบอกเรา และหน้าที่ต่อไปก็คือการกายภาพคนไข้ทุกคนคือปกติเนี่ย ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะมีนักกายภาพมาอยู่แล้วใช่ไหมทุกวันทีเนี้ยกายภาพของที่เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากก็คือว่าสำหรับเราเนี่ยคนไข้ตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะคือถ้าคนไข้ใส่ท่อคนไข้เจาะคออะไรอย่างเงี้ยนักกายภาพเนี่ยเราไม่ได้ว่านะเราก็เข้าใจแหละมันคนไข้มันเยอะมากเขาก็จะมากับคนไข้แบบว่าแป๊บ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 แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงห้านาทีมาโยกแขนโยกขาอะไรอย่างเงี้ยมาเคาะปอดอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่กายภาพคือจริงจังมากคนไข้ใส่ท่อคนไข้เจาะคอก็ตามต้องจับนั่ง คือแบบว่าเขาต้องใช้คือเราเป็นพยาบาลประจำคนไข้ใช่ป่ะเราก็ต้องอยู่กับคนไข้อันดับแรกอาจต้องคอยประคองท่อไม่ให้ท่อหลุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ดูสายยาไม่ว่าจะมียากระตุ้นหัวใจยาช่วยความดันยาลดความดันอะไรอย่างเงี้ยถ้าประเมินแล้วว่าคนไข้อ่ะไม่ได้ถึงขั้นอันตรายทำก็คือต้องทำเพราะว่านั่งแล้วปอดมันจะขยายลมมันจะเข้ามากขึ้นคนไข้จะได้ไอได้หลังจากเอาท่อออกจะได้ไม่มีปัญหาต้องใส่ท่อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือจับนั่งเคาะปอดนวดหลังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยู่ไทยไม่เคยเจอมาก่อนคนไข้ใส่ท่อคนไข้จอจับนั่งจับนั่งไม่พอคนไข้ถ้ายังพอไหวจับยืนอีกเราต้องคอยประคองข้างหน้าเอาเข่าเราดันเข่าคนไข้คนไข้จะได้มีแรงพยุงตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแบบแล้วมันใช้เวลานานมากเพราะว่าอันดับแรกคืออย่างที่บอกยาบางทียามีเป็นสิบตัวอยู่ใน central line อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอายาตัวไหนไม่สำคัญปิดก่อนออกแป๊บนึงยาตัวไหน สำคัญก็ต้องต่อสายยาวเพิ่มเพื่อที่จะได้ยืนแล้วมันไม่รั้งไม่ตึงไม่ไม่ไม่ดึงออกอะไรเงี้ยแล้วคนไข้ใน ไอ ซี ยู นะมี artery ทุกคนมีเส้นเลือดแดงทุกคน โอ้โหประคองคือเราอะมือมือประคองท่อมือนึงประคองสายประคองตัวคือยุ่งยากมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องดีกับคนไข้อันนี้เราเข้าใจมากอย่างที่บอกว่าพยาบาลที่เยอรมันเนี่ยไม่ได้เน้นการดูแลรักษาหรือคือพยาบาลไม่ใช่แพทย์หน้าที่การให้ยาการต่างๆเนี่ยทุกอย่างแพทย์ตัดสินใจหมดพยาบาลนี่คือเน้นมากๆเน้นองค์รวมกับคนไข้ว่าคนไข้หลังจากรักษาออกจาก ไอ ซี ยู ไปแล้วหรือหลังจากหายจากโรงพยาบาลไปแล้วต้องไปใช้ชีวิตต่อได้ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อได้ คนไข้ต้องไม่มีปัญหาข้อเข่ายึดติดกระดูกยึดติดไม่มีแผลกดทับอะไรเงี้ยที่ทำให้การดำรงชีวิตต่อไปภายภาคหน้ามันลำบากดังนั้นเนี่ยการตะแคงใน ไอ ซี ยู หรือตะแคงที่โรงที่เยอรมันเนี่ยก็คือสำคัญมากตะแคงตัวไม่ให้เกิดแผลกดทับแล้วก็อย่างที่บอกการออกกำลังการกายภาพอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักของเวรเช้านะเพราะจะมีนักกายภาพมาช่วยเพราะว่าพยาบาลคนเดียวมันทำไม่ได้เลยบางทีเพื่อนเราก็ยุ่งดังนั้นเราก็จะมีนักกายภาพ หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยมาช่วยในการ บริหารร่างกายคนไข้นะแล้วก็อย่างที่บอกอาบน้ำทำแผลกายภาพหลักๆแล้วก็ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเอ่อ transport เป็นเกี่ยวกับการไปตรวจพิเศษต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในเวรเช้าเช่นการพาคนไข้ไป ซี ที สแกนหรือว่าการไป เอ่อสวนหัวใจอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของเวรเช้าแล้วมันก็จะมีอยู่เท่านี้แหละก็คือว่าออเดอร์ของคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีอยู่แล้วเวรเช้าเนี่ยมันก็ก็อาจจะมีออเดอร์ใหม่หลังจากที่หมอมาราวอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกเราจะมีหมอประจำ ไอ ซี ยู อยู่แล้วก็จะเป็นแค่หมอใหญ่ว่าเออต้องการนู่นนี่นั่นเพิ่มนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่คือหมอ ไอ ซี ยู เขาก็จะตัดสินใจทุกอย่างอยู่แล้วนะตอนนั้นดังนั้นการรับออเดอร์แบบที่ไทยที่แบบโอ้โหหมอมาที่ออเดอร์เต็มอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ยุ่งยากมากนะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพิ่มตัวยาไม่กี่ตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยหมอก็จะบอกเราโดยตรงอ่ะให้อันนี้ให้อันนั้นหน่อยก็คือไม่ได้ยุ่งยากมาก แล้วก็หน้าที่เวรเช้าก็จะมีเท่านี้แหละแล้วก็เวรบ่ายก็ไม่ได้ต่างกันนะทุกคนเวรบ่ายเนี่ยก็คือจะต้องรับหน้ากับญาติคนไข้พยาบาลบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบทำงานเวรบ่ายเพราะว่าจะเป็นเวลาญาติเยี่ยมนะบ่ายสามถึงหกโมงเย็นดังนั้นเนี่ยช่วงที่ญาติเยี่ยมบางทีก็แบบว่าบางคนก็แบบเยอะหรือไม่เยอะก็เหมือนกันทุกที่แหละเขาก็ต้องมีความกังวลอยู่แล้วใช่ไหมคนป่วยด้วยแล้วก็ญาติคนป่วยเขาก็จะมีคำถามอะไรอย่างนี้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวรบ่ายเนี่ยก็จะเป็นเวรที่ต้องรับหน้าที่คุยกับญาติคนไข้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เวรบ่ายที่มีหน้าที่สำคัญเพิ่มมา ก็จะเป็นการดูแลส่วนรวมของตึกอะอย่างเช่นพอรับเวรบ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำงานของตึกงานส่วนรวม เช่น การเช็ครถ Emergency อะไรเงี้ยอุปกรณ์ ซี พี อาร์ มีครบไหม ยาต้องเปลี่ยนทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนเพื่อไม่ให้หมดอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีการหน้าที่เช็คถังออกซิเจนว่าเออออกซิเจนมันเพียงพอไหมในการขนย้ายคนไข้ไปนู่นไปนี่ ตรวจรถทำแผลอุปกรณ์ต่างๆ เติมให้เต็มอะไรเงี้ย คืออันนี้จะเป็นหน้าที่ของเวรบ่ายนะ มันก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด หน้าที่แล้วก็จะกระจายการแบ่งกันคนละ หนึ่งถึงสอง หน้าที่แล้วก็ทำให้ทุกอย่างพร้อมใช้แล้วก็มันเออให้ให้มีความเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักของเวรบ่าย หลังจากนั้นก็คนไข้ก็ดูแลเหมือนกันปกติไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาก็เป็นหน้าที่ของเวรดึกจ้า เวรดึกเนี่ยเราจะอยู่กับคนไข้เนี่ยราวๆเกือบ สิบ ชั่วโมงนะ เวรดึกจะยาวนานกว่าเวรเช้าแล้วก็เวรบ่ายทุกคน ดังนั้นเนี่ยการหลักการสำคัญของเวรดึกคือทำยังไงก็ได้ให้คนไข้นอน เพราะว่าถ้าคนไข้ไม่นอนเนี่ยตอนเช้าคนไข้จะไม่มีแรงในการออกกำลังกายในการกายภาพนะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็จะอ่องๆได้อะไรเงี้ย ดังนั้นเวรดึกเนี่ยประเมินคนไข้ต้องนอน ถ้าไม่นอนหรือว่าคนไข้บ่นว่านอนไม่หลับให้ต้องรีบไปบอกหมอ แล้วบอกหมอหมอก็จะให้ยาว่าเออเอายาตัวนี้ลองให้คนไข้จะได้หลับขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือจะประเมินว่าเน้นคนไข้ต้องได้พักผ่อน อันนี้ในคนไข้ที่มีอาการปกตินะ หมายถึงว่าคนไข้ที่แบบว่าเอ่อ off tube แล้วพูดพูดพูดคุยสื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ย รอประเมินวันสองวันก่อนออกจาก ไอ ซี ยู อะไรเงี้ย แล้วก็จะต้องเน้นว่าคนไข้ต้องได้พักผ่อนให้เพียงพอ พยาบาลก็ต้องวางแผนตัวเองเหมือนกันว่าจะเข้าไปหาคนไข้เวลาไหน จะไม่เข้าไปรบกวนคนไข้บ่อยอะไรเงี้ย อันนี้คือเราก็เน้นหน้าที่สำคัญเวรดึกไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมมีแค่ว่า ตอน เช้าเนี่ยก็คือประมาณตีห้าหกโมงในการ routine เจาะเลือดคนไข้เนี่ยก็คือเวรการเจาะเลือดทั้งหมดจะเป็นของหน้าที่เวรดึกก็คือเจาะเลือดคนไข้ทุกเตียงใช่ไหมเตียงใครเตียงมันนั่นแหละก็คือเจาะแล้วก็ประเมินเอ่อเพื่อให้เวรเช้าได้ดูผลแลบ แล้วก็หลังจากเจาะคนไข้เจาะเลือดเสร็จเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ เพื่อป้องกันการติดเชื้ออันนี้จะเปลี่ยนในเวรดึกแล้วก็จะทำของคนไข้ใครคนไข้มันนะอย่างเช่นเอ่อท่อช่วยหายใจเนี่ยไอตัวข้อต่อของท่อเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกวันแล้วก็ตัวกรองอากาศตัวกรองความชื้นอะไรเงี้ยกรองเชื้อโรคของเครื่อง ventilator เนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนทุกวันก็เนี่ยจะเปลี่ยนที่เวรดึกแล้วก็สาย suction น้ำยา suction อะไรอย่างเงี้ยไอ้น้ำ suction หรือว่าเขาเรียกว่าไอ้สาย ที่ให้อาหารคนไข้อ่ะคือที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้แบบไทยของไม่รู้นะของเราตอนที่เราทำงานมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วของที่ไทยเนี่ยของเราเนี่ยยังต้องเป็นแบบว่า syringe แล้วก็เท บี ดี เทอาหารทางสายยางเนี่ยเท อย่างนั้นอยู่แต่ว่าของที่เนี่ยมันจะ drip มันจะแบบว่าหยดหยดหยดเป็นชั่วโมงอ่ะเอ้ยเป็นวันอ่ะก็คือให้หยดทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่สายใช่ไหมหน้าที่เวรดึกก็จะมีเปลี่ยนสายให้อาหารอะไรก็คือจะเปลี่ยนทุกวันแล้วก็ประเมินว่าคนไข้อ่ะมีอาหารเหลือในท้องไหมย่อยได้ดีไหมอันนี้จะเป็นหน้าที่ของเวรดึกนะก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะทุกคน เราขอสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนว่าการทำงานอ่ะที่ไทยกับที่เยอรมันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะหน้าที่ของพยาบาลเนี่ยบางทีที่ไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าพยาบาลที่ไทยเก่งกว่ามากเพราะว่าเราเหมือนต้องรับภาระหลายหน้าที่มากๆบางทีก็เกินในขอบเขตของวิชาชีพเราแต่ว่าเราก็ทำนะเพราะว่ามันมันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเราก็ไม่รู้เราเป็นคนตัวเล็กๆเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถูกไหมแต่ว่าพอเรามาเจอที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแยกหน้าที่กันชัดเจนมากหน้าที่พยาบาลก็คือหน้าที่พยาบาลหน้าที่หมอคือหน้าที่หมอมันไม่ได้แบบว่ากดดันขนาดนั้นแล้วก็ ไอที่ที่เราทำงานที่ ไอ ซี ยู เนี่ยเรามีหมอประจำตึกอยู่แล้วไม่ว่าคนไข้จะแบบว่า มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะเราเดินไปได้เลยทันทีเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกคือหมอจะอยู่ประจำตึกจะมีหมอประจำของคนไข้เลยใช่ไหมเราก็เดินไปบอกเขาเลยว่าเออคนไข้คนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันทำให้เราอ่ะได้แก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาตอนนั้นได้ทันและเราอ่ะไม่กดดันว่าเฮ้เราต้องรายงานหมอคนไหนวะเราต้องรายงานหมอใหญ่เลยไหมเอ๊ะหมอคนนี้รายงานไม่ได้หลังเที่ยงคืนห้ามโทรแล้วจะเกิดมาทำยังไงไอ intern ก็ไม่รู้จะแก้อะไรเงี้ยคือแบบตอนนั้นวุ่นวายมากตอนอยู่ไทยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าปัญหานี้เราตัดไปเลยเรามองไปที่คนไข้อย่างเดียว ทำกับคนไข้โดยตรงแล้วก็เหมือนแบบว่าหน้าที่พยาบาลหลักๆคือโอเคคนไข้ต้องสุขสบายหลับพักผ่อนเพียงพอไม่มีแผลกดทับทุกอย่างอันนี้คือเป็นหน้าที่เราก็คือหน้าที่เราจริงๆนะทุกคนเรารู้สึกว่าการทำงานของที่นี่สบายใจกว่าแต่ว่าพอมันได้ทำงานแบบสบายใจแบบนี้บางทีองค์ความรู้มันหายไปหมดนะอย่างไทยเนี่ยหูพยาบาลเราต้องประเมินเองดูค่าผลแลบจะรายงานหมอจะมาไล่บอกตั้งแต่ทีละตัวทีละตัวไม่ได้บอกปัญหาเลยปัญหามีอะไรแต่อยู่เนี่ยคือเจาะเลือดมาเสร็จปุ๊บเอาไปโชว์ให้หมอเลยหมอเนี่ยเลือดเป็นอย่างเงี้ยให้หมอดูเองถือว่าโชว์แล้วหมอก็ดูปัญหาหมอดูไม่ครบ อะไรอย่างงี้บางทีเราก็ช่วยไม่ได้แต่ว่าเราโชว์แล้วแต่ว่าอยู่ไทยเวลาโทรรายงานต้องแบบหมอค่านี้เป็นไงค่านี้เป็นนี้เหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าพยาบาลไทยอะองค์ความรู้มันจะแน่นแล้วมันจะแน่นไปตลอดความรู้มันจะไม่หายนะทำงานเป็นสิบปีคือมันความรู้มันก็แน่นเพราะมันรู้ว่าต้องมองอะไรคนไข้ยังไงแต่ว่าอยู่เนี่ย คืออย่างที่เราบอกเราทำงานมาตอนนี้คือบางทีเราลืมไปหมดแล้วแหละว่าค่าค่าตัวไหนตัวไหนจะมีผลต่ออะไรบางทีมันลืมอ่ะมันไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่าเราจะดูแลแต่คนไข้อย่างเดียวนะมันก็จะเป็นอะไรที่เออมันข้อดีและข้อเสียมันก็แตกต่างกันไปนะทุกคนอย่างนั้นตอนนี้เราอ่ะถ้าจะให้กลับไปทำงานที่ไทยนะเราก็ต้องใช้เวลาขอขอขอใช้เวลาแบบว่าทวนอ่ะน่าจะต้องหลายเดือนเลยเหมือนจะต้องตามรุ่นพี่หรือว่าต้องเป็นเป็นน้องเล็กประจำตึกใหม่เริ่มต้นใหม่ก่อนก่อนที่แบบว่าจะเออเป็นพี่ใหญ่ได้นะรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะ ดังนั้นขอสรุปเลยนะจ๊ะว่าการทำงานที่เยอรมันเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะ ใครที่มีความกังวลนะว่ามาที่เนี่ยกลัวจะทำงานไม่ได้ กลัวจะแบบว่าเออเคยอยู่ตึกธรรมดาเคยอยู่ โอ พี ดี มาต้องมาทำงานเข้าวอร์ดอะไรอย่างเงี้ยทำกับคนไข้กลัวทำไม่ได้ ไม่ต้องกังวลเลยนะทุกคนเรื่องงานไม่ยากแล้วก็เราเนี่ยสามารถปรึกษาเพื่อนร่วมงานได้ตลอดเลยนะ ว่าอันไหนต้องทำยังไงบางทีเราเนี่ยทำงานมาแล้วตั้งหลายปีแต่บางทีมีเครื่องมือใหม่ๆ หรือมีอะไรที่เราไม่ได้ทำซ้ำๆไม่ได้ทำบ่อยๆอ่ะและเราลืมไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถปรึกษาที่ทำงานได้ เขาก็จะไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้เราถามดีกว่าว่าเราไม่ถามแล้วเราทำไปแล้วมันผิด อันนี้คือสำคัญมากนะทุกคน โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว ก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ มาแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปก็จะพยายามนะ ชวนน้องๆที่ทำงานที่ไทยนี่แหละ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะทุกคน เพราะว่าการทำงานที่วอร์ดธรรมดากับวอร์ด ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะมีข้อความต่างที่เออความแตกต่างที่ต่างกันนิดๆหน่อยๆ ดังนั้นเนี่ยบางทีก็จะเชิญน้องๆมาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวไปต้อนน้องๆก่อน โดยที่เออทำกับข้าวให้น้องกินแลกกันมากินข้าวบ้านฉันแล้วก็มาอัดคลิปคู่กันนะทุกคน โอเคจ้า ใครมีอะไรอย่าลืมกดเอ่อคอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โยดี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย